แต่ผมบอกเลยโคตรโคตรเย็นอะ โคตรเย็นเย็นมากนี่ นะครับนะตรงนี้ก็เป็นยอดนะภูทับเบิกนะยอดเขาสูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร นะฮะ สวยมาก นะครับ นะเอาละครับตอนนี้ก็ นะ พักก่อน นะครับตอนนี้ก็อีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งถึง ภูทับเบิกนะครับนะก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆแล้ว นะครับว่าน่าจะไปถึงนู่นประมาณสัก เกือบทุ่มนะครับเกือบทุ่มแหละ นะครับก็พักเติมพลังก่อน นะพักเติมพลังก่อนนะครับขับรถมารู้สึกเมื่อยดากดากเหล็กแล้ว เราจะเป็นชมรมดากเหล็กแล้ว นะไปเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับนะ อีกสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งมั้งแล้วก็ถึงแล้วนะครับนะภูทับเบิกนะวันนี้เรา walk in ด้วยนะครับนะไปวันนี้เราจะได้ที่พักไหมไปดูกัน เอาละครับนะตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับนี่แยกภูทับเบิกทันไหม นี่ แยกภูทับเบิกนะ นะครับแต่ตอนนี้เรา เราประสบปัญหาอันใหญ่ยิ่ง ใหญ่ชิบเป่งเลยคือหนึ่งไม่มีที่พัก เพราะวันนี้เรามาวันเสาร์นะครับนะที่พักมันเต็มนะครับแล้วเราดัน walk in ด้วยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทัวร์นะตอนนั้นเรา ที่นอนเราก็จะคืออยู่ตรงนี้ นะครับเราจะนอนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมี ที่เรานอน นะวันนี้เราก็จะนอนกัน ถึงเช้า เพราะว่าเราหาที่นอนไม่ได้ เราก็จะนอนตรงนี้แหละ ถึงเช้าแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราไปดูกันโอเคผมขออนุญาตผมนอนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวขึ้นภูทับเบิกกัน นอนก่อน บ๊ายบายทุกคน อ่าแวะเติมน้ำมันให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนขึ้นไปนะครับเต็มถังไว้ก่อนก็ดีข้างบนก็มีขายแหละแต่เติมไว้ก่อนดีกว่า เผื่อไปดับกลางเขา <laughs> มันจะสโบเก้มากถ้าไปดับกลางเขาให้เรียบร้อยนอนอย่างเดียว ทางขึ้นเมื่อกี้ยังล้มอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ ขึ้นไม่ไหว ทางขึ้นเลยมันขึ้นไม่ได้ เนี่ยครับเอาแล้วครับนะตอนนี้เราก็โอ้โหหัวเซอร์ หัวเป็นไก่เลย นะ หัวเป็นไก่โต้งเลย นะตอนนี้เราก็อยู่บนยอดนะครับนะจุดวัดอุณหภูมิของภูทับเบิก นะครับนะแต่ตอนนี้คือนี่อย่างที่เห็นเลยครับ ขาวโพลน <laughs> นะ วันนี้เราดวงไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ เราดวงไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะตอนนี้มาก็ คุ้งเลย เกลียดหัวตัวเองว่ะ เนี่ยแหลมเป็นไก่เลยหรือผมต้องไว้ตรงนี้เนี่ย <laughs> นะใส่หมวกกันน็อกมันทรงนี้นะครับนะเออ โอ้แต่ผมบอกเลยโคตรโคตรเย็นอะ โคตรเย็นเย็นมากนี่ นะครับนะตรงนี้ก็เป็นยอดนะภูทับเบิกนะยอดเขาสูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร นะฮะ สวยมาก นะครับนี่อาคารหอดูดาว นะครับใครมาผมก็ว่าน่าจะมาตรงนี้เลยนะ ตอนนี้ประมาณ เก้าโมง นะครับนี่คือบรรยากาศเก้าโมงนะ นะครับณตอนนี้นะครับคือเก้าโมงเช้า นะครับ สวยมาก นะครับ นี่ นี่นะฮะมองไปก็จะเห็นวิวนะวิวขาวๆนะวิวขาวๆนะ
ที่เขาถอดเสื้อน้องนั่น
นี่ ข้างล่างมันจะมีนู่นนะ มีกางเต็นท์ด้วยว่ะ
เออ
หรือเขากางกันตรงนี้วะ
น่าจะกางกันตรงนี้เขาทำที่กางเต็นท์นั่นน่ะ
เออมีที่กางเต็นท์ด้วย นะครับทางเอ่อ ทางเจ้าที่เขาจะมีนี่อยู่นะครับมีเอ่อมีบ้านพักบริการแล้วก็มีจุดกางเต็นท์ นะครับ อย่างนี้เห็นไหม นู่น นี่กางเต็นท์กันหลายหลังเลย นะ กางเต็นท์กันหลายหลังเลย นะครับไปผมว่าเดี๋ยวน่าจะ ลงไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า นะครับกินข้าวกินปลาก่อนดีกว่า มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับมองอะไรไม่เห็นเลย นะว่าจะลงไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย มาถ่ายใหม่ เมื่อไหร่จะเลิกชี้เนี่ยไอ้กอเนี่ย <laughs> เนี่ยชี้อยู่งี้ อืม ถ้าไม่หายก็ตรงนี้แหละ นี่ครับ ไปเดี๋ยวไปหากินคงกินข้าวก่อน นะจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย หมอกหนาฝนตก นะครับตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะครับมาไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะไปผาหัวสิงหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อนถ้าไงถ้าไปได้เดี๋ยวพาไปแน่นอนครับนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตัวติดกันจ้ะไป นะ เออยังเซ็งผมหัวไก่อยู่เลย ไก่แจ้ นะตอนนี้เราก็แวะกินข้าวนะครับนะที่ร้านครัวลุงท้ายนะครับมาขับออกมาหน่อยก็เจอแล้ว นะเพราะมาจอด เขาเรียกว่า มา มาปักหลักก่อน นะครับนะก็เลยนี่ ไข่เจียวจานเบลเลอร์ นะครับวางพักเอาแรงก่อนขอคิดก่อนยังไม่รู้จะไปไหนเลยนะครับเพราะว่าดูดิ นี่ขนาดนี้โอ้โหมองไม่เห็นอะไรสักอย่าง
เราคือผู้ประสบภัยแล้วนะทุกคน
เออ
เราไม่ใช่นักท่องเที่ยวละ
นะครับ
ฝนตกแรงมาก
อืม
นะใส่เสื้อกันฝน
นะครับอันนี้ก็ นะครับ
น้ำหยด
น้ำหยดนะครับตอนนี้ก็น้ำหยด นะครับก็ พักก่อนนะครับนะไม่รู้จะไปไหนเลยตอนนี้ นะว่าจะกินข้าวสักพักดูเดี๋ยว
มาแล้ว
มาแล้ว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 โอ้ ยำต้ม
ยำ
อ้าวต้มยำโอเคผมมีคนขัดมุกด้วยสุดยอด มาขัดมุกเราด้วย นะครับสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือนี่ฮะ
กินข้าว
เพราะอังไฟครับ บอกเลยตอนนี้หนาวมาก ใครก็ได้ปิดแอร์ที นี่ทานข้าวกัน นะอันนี้เป็นหมูสับนะ ต้มยำหมูฉึกฉึก อุ้ยร้อนๆ ต้องเป่าแล้วกลัวร้อน อืม อร่อยมาก อันนี้หม้ออะไรเอง ต้มยำหม้อสองร้อย อร่อยมาก อุ้ยใช้ได้เลยอ่ะ อืม โคตรอร่อย นะร้อนๆอากาศหนาวๆ อ่า ใครจะมาก็อย่าลืมนะครับนะ search มาเลยครัวลุงท้าย นะครับนี่ ต้มยำ กับคงกับข้าวไข่กระทะก็มี นะครับอร่อยมากแต่ผมบอกก่อนของขึ้นชื่อภูทับเบิกนะครับผัดกะหล่ำต้องโดนให้ได้นะผัดกะหล่ำน้ำปลา นะไปขออนุญาตทานข้าวจริงๆแล้ว
โอ้โห
นะเอาแล้วครับนะตอนนี้เราก็ ลงมาข้างล่างแล้ว นะสรุปว่าทริปนี้ล่มนะ <laughs> นะครับข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่าข้างบนนะคือหมอกหมอกมันฟุ้งมากแล้วมันมองไม่สามารถเห็นอะไรเลยได้เลย นะรอบนี้ก็ถือว่า นะโชคไม่ดีไปนะครับนะเราเดาอะไรไม่ได้นะครับธรรมชาติ นะมันเดาไม่ได้นะครับนะไว้เดี๋ยวทริปหน้าก็มาแก้ตัวใหม่ นะครับเอาแล้วนะถึงกันที่เรียบร้อยแล้วครับนะตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว นะครับนะอีกที่หนึ่งของภูทับเบิก นะครับนะตรงนี้เขาเรียกว่าเนิน หนึ่งศูนย์เจ็ดสอง นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะเป็นเส้นทางนะครับนะที่จะไปทะลุนะครับนะจังหวัดเลยได้นะครับนะหรือ นามหนึ่งที่เขาเรียกกันก็คือ ถนนลอยฟ้านะครับนะเออนะเป็นไงวิวสวยไหม นะครับ วิวสวยไหม นะครับตรงนี้ก็มีโขดหินให้ถ่ายรูปนะครับนะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับนะเพราะว่าท่านอาจจะล่วงไปแล้วท่าน นะอาจจะเดทเลยก็ได้ นะครับนะลงไปนี่ หมดสิทธิ์นะครับนะทำอะไรก็ระมัดระวังใครเอาเด็กมาก็นะครับนะต้องนะครับนะดูแลเด็กๆของท่านให้ดีๆนะครับนะเออด้วยสวยปะเนี่ยตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเกือบหกโมงแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับนะพระอาทิตย์ก็ นะใกล้คล้อยแล้วนะครับผมมาจากภูทับเบิกนะครับนะกำลังมุ่งไปข้างหน้านะครับไปผาหัวสิงนะครับนะตอนนี้ผาหัวสิงก็มีคาเฟ่อยู่นะว่าจะไปลองกินกาแฟนั่งดูพระอาทิตย์ตก นะยามเย็น นะครับนะก็ทำเพื่อทุกคนนะเอาความจริงคือผมอะลงไปรอบนึงแล้วนะ ลงไปรอบนึงแล้วนะครับนะนี่ก็คือวัดดวงเลยนะครับขึ้นมาถามว่ามันดีกว่ารอบแรกไหมก็ดีกว่าที่ว่าฝนมันไม่ตกนะครับแล้วหมอกมันจางด้วย หมอกมันจางแล้วเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ นั่นแหละบอกหมดแล้ว นะฮะตอนนี้ก็เห็นวิวทิวทัศน์สวยมาก นะครับเห็นวิวอย่างสวยเลย นะฮะ นี่ไงเรามองเห็นบ้านเล็กๆยิบย่อยๆนะครับภูเขาตรงไอ้แหลมๆมาปลายภูเขานะนะ นะครับนะแหลมๆเห็นไหมปลายภูเขาตรงเนี้ย นี่นะครับนะนั่นคือวัดภูทับเบิกนะ นะครับ นั่นคือวัดภูทับเบิก นะฮะตอนนี้เราก็ นะล่องกับเจ้า นะเจ้าฟอร์ซ่าคู่ใจของเรา นะฮะ นะครับ อันนี้รถเพิ่ง สองพัน กว่าโลนะแต่ผมบอกเลยว่าการขับขึ้นเขาคือสบายมากผมกับคนซ้อนเนี่ย น้ำหนัก เกือบสองร้อยโลรวมของด้วยประมาณสองร้อยนิดๆไม่เกินสองร้อยยี่สิบ สบาย นะครับแต่ก็ต้องทำพวกช่วงล่างให้ดีนะครับนะโชคเชิกนะครับโชคนงโชคหน้าก็ต้องจัดการดี สบายวิ่งสบายบือเลย นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมาหรือว่ากลัวมาแล้วขึ้นไม่ได้นะครับนะผมผมก็น้ำหนักร้อยกว่าโลนะครับคนซ้อนก็แปดสิบเก้าสิบโลแล้ว นะครับสบายวิ่งสบายครับ นะฮะปี๊บสักใบหนึ่งใส่เสื้อผ้าอย่างแจ่ม นะครับแต่ของผมไม่มีหน้าใส่นะเพราะว่าคนขับน้ำหนักเยอะถ่วงหน้าอยู่แล้ว นะฮะ
รถเละ
แต่รถเละนิดนึงเพราะว่ามาหน้าฝนครับมันฝนมันตก เละเละไปหน่อยไม่หน่อยหรอกเละเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับมาขับขี่ปลอดภัยระมัดระวังด้วยใส่หมวกกันน็อกนะครับนะ safety นะครับนะจากหนักกลายเป็นเบาครับนะถ้ารถล้มยังไงก็เจ็บครับแต่จากหนักอาจจะกลายเป็นเบา นะฮะ อันนี้วิวดีมาก โอ้ โคตรสดชื่นเลย นะไปเดี๋ยวไปลุยคาเฟ่หัวสิงกันต่อ ไป
เบิกผาหัวสิงออกไปนู่นอยู่ทาง ออกไปอ่ะ
อ๋อไปทางนู้นเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากครับ
นู่นน่ะหน้าอุทยาน
ขอบคุณครับ นะ แสดงว่าที่เราชอบไปยืนถ่ายรูปนั่นคือพาหัวสิง
ใช่
อ่ะ
สรุปมันพาหลงทางนะคะทุกคน
อ๋อมันวางเลยนี่หว่า
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวหน่อยไหม
ได้
ฮะ
ได้
ตอนนี้เราก็ไม่ประสบผลสำเร็จอีกเช่นเคย นะครับ เพราะว่าเราหลงเราหาคาเฟ่ไม่เจอ <laughs> เมื่อกี้
หรือว่าเราไม่รู้ที่มัน
อืม เมื่อกี้เราเข้าไปที่ไหนนะ
ที่ไหนอะ อ๋อ คาเฟ่ตรงนู้นเหรอ
อืม อันนี้ตรงเข้าไปเป็นหมู่บ้านอะไรนะพี่
เออตรงนี้มัน
อ่า นาดูนนาดูน นะเดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวกับบรรยากาศ ร้อยล้านดีกว่า โอ้วิวโคตรสวยอะ
วิวดีมาก
วิวโคตรสวยอะผมบอกเลย เป็นร้านไม่รับหรอก ขับไปเส้น ถนนลอยฟ้านะครับ สังเกตฝั่ง ซ้ายนะครับ ถ้าจะมุ่งเข้าเลยก็ไปทางซ้าย ฝั่งซ้ายจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านค้าด้วย นะครับ ถ้ามาจากทางเลยก็อยู่ฝั่งขวา นะครับ มาทางเลยเข้าภูทับเบิก อยู่ฝั่งขวา นี่ดูดิ
อันนี้เข้าภูทับเบิก
อืม นะครับ เลยไอจุดชมวิวที่เราผ่านมาเมื่อกี้ เลยมานิดเดียวเองถ้ามาจากภูทับเบิกอะ แต่วิวโคตรสวยอะ ต้องต้องโดนสักครั้งหนึ่งนะก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย
ฉันกัดเธอ นี่นี่นะ ว้า ว้า ใครวะ จับกูทำไม ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปมนุษย์ มนุษย์ออกไป
เร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะก๋วยเตี๋ยวของเราก๋วยเตี๋ยว นะนี่ นะก๋วยเตี๋ยวนะครับนะเส้นนะครับถนนลอยฟ้า ภูทับเบิกเลย อืมโอ้ยผมซัดไปสองเลย นะมีด้วยนะมีก็เล็ก อันนี้ยังไม่ได้ชิมนะเพิ่งมาถึงก็คนให้ดูเลย อุ้ย เขาเรียกว่าอร่อยไม่ต้องปรุง ทุกคน เขาเรียกว่าอร่อยไม่ต้องปรุง ใครผ่านมาอย่าลืมนะแวะด้วย อ๋อ เบกูด ไปขออนุญาตทานก่อนว่าอร่อยจัดขออนุญาตทานก่อนนะ นะครับนะวันนี้นะนะอย่าลืมนะครับนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะใครมีอะไรแนะนำก็นะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับนะติดตามไว้ว่าเราจะไปไหนนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับตาตัวติดกันครับบ๊ายบาย